สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอ่านพระคัมภีร์หนังสือเสียง ให้ฟังอีก ต่อเลยนะคะ ในพระคัมภีร์ปฐมกาล ในบทที่แปดค่ะ ต่อจากเมื่อวานนี้เป็นเรื่องของโนอาห์นะคะ ปฐมกาลบทที่แปด แต่พระเจ้าทรงระลึกถึงโนอาห์และสัตว์ป่ากับสัตว์ใช้งานทุกชนิดที่อยู่กับเขาในเรือ พระองค์ทรงบันดาลให้กระแสลมพัดเหนือแผ่นดิน แล้วน้ำก็ลดลง ตาน้ำบาดาลและประตูน้ำแห่งฟ้าสวรรค์ก็ถูกปิดและฝนก็หยุดตกจากฟ้า น้ำจึงลดลงเรื่อยๆ จนกระทั่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ วันผ่านไป และในวันที่ สิบเจ็ด ของเดือนที่เจ็ด เรือก็มาค้างอยู่บนเทือกเขาอารารัต น้ำลดลงเรื่อยๆ จนกระทั่งวันที่หนึ่งของเดือนที่สิบ ยอดเขาอื่นๆก็ปรากฏให้เห็น หลังจากนั้นอีก สี่สิบ วันโนอาห์เปิดหน้าต่างเรือและปล่อยกาตัวหนึ่งออกไป มันบินวนเวียนไปมาจนถึงเวลาที่น้ำแห้งไปจากแผ่นดินโลก เขาจึงปล่อยนกพิราบออกไปตัวหนึ่งเพื่อดูว่าน้ำลดจนถึงผิวดินแล้วหรือไม่ แต่นกพิราบไม่พบที่ที่จะเกาะ เพราะว่าระดับน้ำยังสูงอยู่ จึงกลับมาหาโนอาห์ที่เรือ โนอาห์ก็ยื่นมือออกรับนกพิราบเข้ามาในเรือดังเดิม เขาคอยอีกเจ็ดวันแล้วปล่อยนกพิราบออกไปจากเรืออีกครั้งหนึ่ง เมื่อนกพิราบกลับมาหาเขาในตอนเย็น มันคาบใบมะกอกเขียวสดมาด้วย โนอาห์จึงรู้ว่าน้ำลดจากแผ่นดินแล้ว เขาคอยอีกเจ็ดวันแล้วปล่อยนกพิราบออกไปอีก แต่คราวนี้มันไม่ได้กลับมาหาเขา เมื่อวันที่หนึ่งของเดือนที่หนึ่งในปีที่โนอาห์มีอายุหกร้อยหนึ่งปี น้ำก็แห้ง โนอาห์เปิดหลังคาเรือออกมาดูก็เห็นว่าพื้นดินแห้งแล้ว พอถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนที่สองแผ่นดินก็แห้งสนิท แล้วพระเจ้าตรัสกับโนอาห์ว่า เจ้า เจ้าภรรยาของเจ้าบรรดาบุตรชายและบุตรสะใภ้ของเจ้าจงออกจากเรือจงนำสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่อยู่กับเจ้าออกมาด้วย เพื่อพวกมันจะได้ออกลูกออกหลานและทวีจำนวนขึ้นในโลก ดังนั้นโนอาห์จึงออกมาพร้อมกับบุตรชาย รวมทั้งภรรยาและบุตรสะใภ้ของเขา สัตว์ทั้งปวง สัตว์ที่เลื้อยคลานทั้งปวง นกทั้งปวง คือสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลก ต่างทยอยออกจากเรือทีละชนิด หลังจากนั้นโนอาห์สร้างแท่นบูชาแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า และถวายสัตว์และนกที่ไม่เป็นมลทินจำนวนหนึ่ง เป็นเครื่องเผาบูชาบนแท่นนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงได้กลิ่นอันเป็นที่พอพระทัย และทรงดำริว่าเราจะไม่สาปแช่งแผ่นดินดินเพราะมนุษย์อีกต่อไป ถึงแม้ว่าจิตใจของมนุษย์จะโน้มเอียงไปในทางชั่วตั้งแต่วัยเด็ก แต่เราจะไม่ทำลายล้างสิ่งมีชีวิตทั้งปวงอย่างที่เราได้ทำในคราวนี้อีก ตราบใดที่โลกยังคงอยู่ ตราบนั้นจะมีฤดูหว่านและฤดูเก็บเกี่ยว ความหนาวเย็นและความร้อน ฤดูหนาวและฤดู ฤดูร้อนและฤดูหนาว วันและคืนอยู่เรื่อยไป ขออภัยค่ะ บทที่เก้า พระเจ้าทรงทำพันธสัญญากับโนอาห์ และพระเจ้าทรงอวยพรโนอาห์กับบุตรของเขา และตรัสว่าจงมีลูกมีหลานทวีขึ้นจนเต็มแผ่นดินโลก สัตว์ป่าทั้งปวงบนโลก นกทั้งปวงในอากาศ สัตว์ที่เลื้อยคลานทุกชนิด และปลาทั้งปวงในทะเลจะเกรงกลัวเจ้า เพราะเรามอบมันไว้ในมือของเจ้า ทุกสิ่งที่มีชีวิตและเคลื่อนไหวไปมาได้จะเป็นอาหารของเจ้า เราได้ยกพืชสีเขียวให้แก่เจ้าแล้วอย่างไร บัดนี้เราก็ให้ทุกสิ่งแก่เจ้าอย่างนั้น แต่เจ้าจะต้องไม่กินเนื้อสัตว์พร้อมชีวิตของมัน คือเลือด สำหรับเลือดอันเป็นชีวิตของพวกเจ้า เราจะไม่มี เราจะให้มีการชดใช้อย่างแน่นอน เราจะให้สัตว์ทุกตัวชดใช้ และเราจะให้แต่ละคนชดใช้ชีวิตของพี่น้องเพื่อมนุษย์เช่นกัน ใครก็ตามที่ฆ่าคน เขาก็จะถูกฆ่าคน เพราะพระเจ้าทรงสร้างขึ้นคนขึ้น ตามพระฉายของพระองค์ ส่วนเจ้าจงมีลูกมีหลานมากมาย เพิ่มจำนวนทวีขึ้นบนแผ่นดินโลก แล้วพระเจ้าตรัสกับโนอาห์และบุตรของเขาว่า บัดนี้เราเองเป็นผู้ทำพันธสัญญากับเจ้า และกับเชื้อสายของเจ้าตลอดจนสัตว์ทุกตัวที่อยู่กับเจ้า คือ นก สัตว์ใช้งาน และสัตว์ป่า และสัตว์ทั้งปวงที่ออกจากเรือ คือสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลกนี้ เราทำพันธสัญญากับเจ้าว่าจะไม่ให้น้ำท่วมทำลายล้างสิ่งมีชีวิตทั้งปวงอีกเลย และจะไม่ให้น้ำท่วมทำลายโลกอีกต่อไปและพระเจ้าตรัสว่า นี่คือเครื่องหมายแห่งพันธสัญญาที่เรากำลังทำระหว่างเรากับเจ้า และกับสิ่งมีชีวิตทั้งปวงที่อยู่กับเจ้า จงเป็นพันธสัญญาที่ผูกพันตลอดทุกชั่วอายุคน คือเราได้ตั้งรุ้งของเราไว้ที่หมู่เมฆ เป็นเครื่องหมายแห่งพันธสัญญาของเรากับโลก ทุกครั้งที่เราส่งเมฆมาเหนือโลก และรุ้งปรากฏขึ้นที่เมฆ เราจะระลึกถึงพันธสัญญาระหว่างเรากับเจ้า และกับสรรพสิ่งที่มีชีวิตทุกชนิดว่าจะไม่ให้น้ำท่วมทำลายล้างสิ่งมีชีวิตทั้งปวงอีกเลย เมื่อใดที่รุ้งปรากฏบนเมฆ รุ้งจะเตือนให้เราระลึกถึงพันธสัญญานิรันดร์ระหว่างพระเจ้ากับสรรพสิ่งที่มีชีวิตทุกชนิดบนโลก พระเจ้าจึงตรัสแก่โนอาห์ว่า นี่คือเครื่องหมายแห่งพันธสัญญาที่เราได้ทำไว้ระหว่างเรากับทุกชีวิตบนโลก บรรดาบุตรของโนอาห์ บุตรของโนอาห์ที่ออกมาจากเรือคือ เชม ฮาม และยาเฟท ฮามเป็นบิดาของคานาอัน นี่คือบุตรที่ทั้งสามของโนอาห์ ประชาชาติที่กระจายไปทั่วโลกถือกำเนิดจากพวกเขา โนอาห์เป็นชาวไร่ชาวนา เขาเริ่มทำสวนองุ่น เมื่อเขาดื่มเหล้าองุ่นแล้ว เขาก็เมาและนอนเปลือยกายอยู่ในเต็นท์ของเขา ฮามผู้เป็นบิดาของคานาอัน เห็นบิดาเปลือยกายจึงบอกพี่ชายทั้งสองของเขาที่อยู่ข้างนอก แต่เชมกับยาเฟทเอาเสื้อผ้าพาดบ่า เดินถอยหลังเข้ามาในเต็นท์ เอาผ้าคลุมปกปิดร่างอันเปลือยเปล่าของบิดา เขาทั้งสองหันหน้าไปทางอื่นเพื่อจะได้ไม่เห็นความเปลือยเปล่าของบิดา เมื่อโนอาห์ส่างเมาและรู้ถึงสิ่งที่บุตรคนสุดท้องได้ทำ เขาก็กล่าวว่า เราขอแช่งคานาอัน ให้เขาเป็นทาสต่ำต้อยที่สุดของพวกพี่น้อง เขากล่าวอีกว่า สรรเสริญพระยาเวห์พระเจ้าของเชม ขอให้คานาอันเป็นทาสของเชม ขอพระเจ้าทรงขยายพรมแดนของยาเฟท ขอให้ยาเฟทอาศัยในเต็นท์ของเชม และขอให้คานาอันเป็นทาสของยาเฟท หลังจากน้ำท่วมโนอาห์มีชีวิตต่อไปอีก สามร้อยห้าสิบ ปี โนอาห์มีชีวิตอยู่รวมทั้งสิ้น เก้าร้อยห้าสิบ ปี แล้วเขาก็ตาย รายชื่อบรรดาประชาชาติ บทที่สิบ นี่คือเรื่องราวของบุตรทั้งสามของโนอาห์ คือเชม ฮาม และยาเฟท ลูกหลานของพวกเขาเกิดมาภายหลังน้ำท่วม เผ่าพันธุ์ของยาเฟท บุตรของยาเฟทได้แก่ โกเมอร์ มาโกก มาได ยาวาน ทูบัล เมเชค และทิราช บุตรของโกเมอร์ได้แก่ อัชเคนัส รีฟาต และโทกามา บุตรของยาวานได้แก่ เอลิชา ทาชิต คิตทิม และโรดานิม คนเหล่านี้เป็นบรรพบุรุษของชาวทะเลที่แยกย้ายไปอาศัยในดินแดนต่างๆของเขาตามตระกูลในชาติของเขาและต่างก็มีภาษาของตนเอง เผ่าพันธุ์ของฮามนะคะ บุตรของฮามได้แก่ คิช มิสราอิม พูด และคานาอัน บุตรของคูชได้แก่ เสบา ฮาวิลา สับทา ราอามา และสับเทคา บุตรของราอามาได้แก่ เชบา และเดดาน คูชเป็นบิดาของนิมโรด ซึ่งเป็นนักรบเกรียงไกรผู้หนึ่งของโลก เขาเป็นนายพรานที่เก่งกาจที่สุด ฉะนั้นจึงกล่าวกับ กันว่าเป็นนายพรานเก่งกาจเหมือนนิมโรด ศูนย์กลางอาณาจักรยุคแรกของเขาคือบาบิโลน เอเรก อัคคัด และคาเนคาเนไน ดินแดนนิชา ดินแดนชินา จากที่นั่นเขาไปอัสซีเรียสร้างเมืองนีนาเว เรโหโบธอี คาลา และเรเสเรเสนตั้งอยู่ระหว่างนีนาเวและคาลา นครใหญ่นั้น มิสราอิมเป็นบิดาของชาวลูดิม ชาวอานามิม ชาวเลหะบิม ชาวนัฟทูอิม ชาวปัตรุสิม ชาวคัสลูฮิม ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของของชาวฟิลิสเตีย และชาวคัฟโท คานาอันเป็นบิดาของไซดอนซึ่งเป็นบุตรหัวปีของเขา และเป็นบิดาของชาวฮิตไท ชาวเยบูส ชาวอาโมไร ชาวเกอร์กาซี ชาวฮิไว ชาวอาราคี ชาวซีนี ชาวอารวัต ชาวเซเมอร์ และชาวฮามัต ต่อมาสืบเชื้อสายจากตระกูลคานาอันก็กระจายออกไป พรมแดนของคานาอันขยายจากไซดอนถึงเกรา ไกลถึงกาซา และไปทางโสโดมโกโมรา อัดมาและเสโบยิม ไปไกลถึงลาซา คนเหล่านี้เป็นบุตรของฮาม ซึ่งแบ่งตามตระกูล ตามภาษา ตามเขตแดน และตามชนชาติของพวกเขา เผ่าพันธุ์ของเชม เชมเป็นพี่น้องกับยาเฟทก็มีบุตรหลายคน เชมเป็นบรรพบุรุษของเอเบอร์ บุตรของเชมได้แก่ เอลาม อัสชู อาปัชชาร์ ลูด และอารัม บุตรของอารัมได้แก่ อูส ฮูล เกเทอร์ และเมเชก อารปักชัดเป็นบิดาของเชลา และเชลาเป็นบิดาของเอเบอร์ เอเบอร์มีบุตรชายสองคนได้แก่ คนหนึ่งชื่อเปเลก และในสมัยของเขาถูกโลกถูกแบ่งแยก และอีกคนหนึ่งชื่อโยกทาน โยกทานเป็นบิดาของอัมเมดัด เชเลก อาชามาเวธ เยรา ฮาโดรัม อุชาล ดิคลา โอบาล อาบิคาเมอาบิมาอาบิมาเอล เชบา โอฟี ฮาวิลา และโยบับ คนเหล่านี้ล้วนเป็นบุตรของโยกทาน ถิ่นอาศัยของพวกเขา ขออนุญาต ถิ่นอาศัยของพวกเขา เริ่มจากเมชาไปถึงเสฟาในแดนเทือกเขาด้านตะวันออก คนเหล่านี้เป็นบุตรของเชม ซึ่งแบ่งตามตระกูล ตามภาษา ตามเขตแดน และตามชนชาติของพวกเขา ทั้งหมดนี้คือตระกูลต่างๆของบุตรโนอาห์ตามเชื้อสายในชนชาติของพวกเขา คนเหล่านี้เป็นบุตรเป็นบรรพบุรุษของชนชาติต่างๆที่แพร่กระจายไปทั่วโลกหลังน้ำท่วม หอบาเบล บทที่สิบเอ็ด ครั้งครั้งนั้นทั้งโลกใช้ภาษาเดียวกัน ใช้ถ้อยคำเหมือนกัน เมื่อมนุษย์ย้ายถิ่นฐานไปทางทิศตะวันออก พวกเขาพบที่ราบในดินแดนชินา จึงตั้งหลักแหล่งอยู่ที่นั่น พวกเขาพูดกันว่ามาเถิด ให้เราทำอิฐและเผาจนสุก พวกเขาใช้อิฐแทนหินและใช้ยางมะตอยแทนปูน และพวกเขาพูดว่ามาเถิดให้เราสร้างเมืองที่มีหอสูงขึ้นถึงฟ้าสำหรับพวกเรา เพื่อเราจะได้สร้างชื่อให้กับตนเองและไม่ต้องกระจายไปทั่วทั้งโลก แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเพื่อทดลองพระเนตร เพื่อทอดพระเนตรเมืองและหอคอยซึ่งพวกเขากำลังสร้าง องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าคนเหล่านี้เป็นชนชาติเดียวกัน พูดภาษาเดียวกัน ยังริเริ่มทำงานได้ถึงเพียงนี้ ต่อไปถ้าเขาวางแผนจะทำอะไรก็จะทำได้ทุกอย่าง มาเถิดให้เราลงไปทำให้เขามีภาษาสับสนแตกต่างกันออกไป เพื่อเขาจะได้ไม่เข้าใจกัน ดังนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงทรงทำให้พวกเขากระจัดกระจายจากที่นั่นออกไปทั่วทั้งโลก และพวกเขาก็หยุดสร้างเมืองนั้น ด้วยเหตุนี้เมืองนั้นจึงได้ชื่อว่าบาเบล เพราะที่นั่นเป็นที่ที่ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำให้ภาษาของโลกสับสนแตกต่างกันออกไป องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำให้พวกเขากระจัดกระจายไปอาศัยอยู่ทั่วทั้งโลก จากเชมถึงอับราฮัม นี่คือเรื่องราวเชื้อสายของเชมนะคะ สองปีหลังจากน้ำท่วมเมื่อเชมอายุได้หนึ่งร้อยปีก็มีบุตรชายชื่ออาร์ปัชชาก หลังจากนั้นเชมมีชีวิตต่อไปอีกห้าร้อยปีและมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เมื่ออาร์ปัชชากอายุได้สามสิบห้าปีก็มีบุตรชายชื่อเชลา หลังจากนั้นเขามีชีวิตต่อไปอีกสี่ร้อยสามปีและมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เมื่อเชลาอายุได้สามสิบปีก็มีบุตรชายชื่อเอเบอร์ หลังจากนั้นเขามีชีวิตต่อไปอีกสี่ร้อยสามปีและมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เมื่อเอเบอร์อายุได้สามสิบสี่ปีก็มีบุตรชายชื่อเปเลก หลังจากนั้นเขามีชีวิตต่อไปอีกสี่ร้อยสามสิบปีและมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เมื่อเปเลกอายุได้สามสิบปีก็มีบุตรชายชื่อเรอู หลังจากนั้นเขามีชีวิตต่อไปอีกสองร้อยเก้าปีและมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เมื่อเรอูอายุได้สามสิบสองปีก็มีอายุก็มีบุตรชายชื่อเสรุก หลังจากนั้นเขามีชีวิตต่อไปอีกสองร้อยเจ็ดปีและมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เมื่อเสรุกอายุได้สามสิบปีก็มีบุตรชายชื่อโนนาโฮ หลังจากนั้นเขามีชีวิตต่อไปอีกสองร้อยปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เมื่อนาโฮอายุได้ยี่สิบเก้าปีก็มีบุตรชายชื่อเทรา หลังจากนั้นเขามีชีวิตต่อไปอีกหนึ่งร้อยสิบเก้าปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน หลังจากที่เทราอายุเจ็ดสิบปี เขาก็มีบุตรชายชื่ออับราม นาโฮ และฮาราน นี่คือเรื่องราวเชื้อสายของเทรา เทรามีบุตรชายชื่ออับราม นาโฮ และฮาราน ฮารานมีบุตรชายชื่อโลท ขณะที่เทราบิดาของเขายังมีชีวิตอยู่ ฮารานได้สิ้นชีวิตลงที่เมืองเออร์ของชาวเคลเดีย ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขา ทั้งอับรามและนาโฮแต่งงานมีครอบครัว ภรรยาของอับรามชื่อชาราย ภรรยาของนาโฮชื่อมิลคา ซึ่งเป็นบุตรีของฮาราน ผู้เป็นบิดาของทั้งมิลคาและอิสคา ทั้งซารายนั้นไม่มีบุตรเพราะเป็นหมัน เทราพาบุตรชายชื่ออับราม หลานชายชื่อโลท ซึ่งเป็นบุตรชายของฮาราน และบุตรสะใภ้ชื่อชาราย ซึ่งเป็นภรรยาของอับราม บุตรชายของเขา ออกจากเมืองเออร์ของชาวเคลเดียเพื่อไปคานาอัน แต่เมื่อมาถึงเมืองฮารานก็ตั้งถิ่นฐานที่นั่น เทรามีชีวิตอยู่สองร้อยห้าปี แล้วเขาก็ตายที่เมืองฮาราน ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้ที่รับฟัง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอ่านต่อในเรื่องราวของ อับรามนะคะ ถึงการทรงเรียกที่พระเจ้าทรงเรียกอับราม สวัสดีค่ะ